สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตผักนะคะ อันนี้ก็ผักคะน้านะคะพี่น้อง คะน้าก็เริ่มจะอวบใหญ่แล้วนะคะ พามาดูผักกะเพรา นี่ก็กะเพรานะคะ กะเพราก็เริ่มจะแตกพุ่มเป็นกอๆแล้วเนาะพี่น้อง กำลังจะปรับสภาพเนาะพี่น้อง ลงเดือนนี้เนาะเขายังไม่ปรับสภาพเนาะ ยังไม่ได้ถึงเดือนเลยพี่น้อง แต่เขาก็กำลังจะเขียวนะคะกำลังแตกพุ่มมาดูต้นนี้ ดูกำลังแตกมาเยอะเลย อันนี้กำลังลงไปแล้วสักพักก็จะตัดตัดกิ่งนะคะ รอให้เขายืดมาได้สองสามกิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เอ้ยสองยื่นได้สองสามชั้นเนาะ แล้วก็จะมาตัดนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาตัดให้ดู รีบตัดเลยเราไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องรอนะคะ เขาจะได้พุ่มแบบนี้สวยงามออกมาสวยงามพี่น้องเนี่ยเห็นไหมอันนี้ดูเลยได้หลายกอมากเลย แต่ยังไม่สูงเนาะ มาดู พี่น้องจะพามาดู ตอนนี้ดิเอผักบุ้งกำลังแตกยอดเนาะพี่น้องดิฉันก็จะมาตัดตัดทิ้งเลย จะเอาแบบต้นอวบกว่าเก่านะพี่น้อง นี่จะสาธิตให้ดูนะคะ เนี่ยดิฉันก็ตัดทิ้งเลยนะพี่น้อง ตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บ ก็ตัดแล้วเวลาตัดพี่น้องก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะนี่ใบเลี้ยงทิ้งไว้เนาะพี่น้องแล้วเราก็จะได้แบบผักบุ้งอวบกว่านี้เนาะไม่ต้องเสียดายนี่ตัดเลยเดี๋ยวค่อยเก็บ <coughs> นี่ไม่ต้องเสียดายพี่น้องเดี๋ยวดูรอบหน้าเนาะจะได้ผักบุ้งกอใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็จะมาเดี๋ยวดิฉันก็จะมาตัดนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อนเนาะพี่น้องก็ตัดแบบนี้แหละ เมื่อเช้านี้ก็พรวนดินให้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ย ผักบุ้งเวลาดินเขาแข็งเนาะก็จะพรวนดินให้อาทิตย์ละสองครั้งนะคะผักบุ้งรากเขาจะลงดินได้ดีได้ดีนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งเนาะพี่น้อง นี่ เว้นระยะ เว้นระยะเอาไว้พรวนดิน ให้รากเขาเดิน เดินสะดวก กินน้ำสะดวกเนาะแบบนี้เนาะพี่น้อง ถ้าดินแข็งก็พรวนดินเลยนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งดิฉันพรวนดิน แล้วก็ปุ๋ยก็ประมาณอ่าปุ๋ยก็ประมาณประมาณสิบวันเนาะครั้งหนึ่งปุ๋ยดิฉันก็ใส่ เป็นปุ๋ยธรรมชาติดิฉันก็ปุ๋ยปุ๋ยน้ำตำแยนะคะพี่น้องแล้วก็ วันนี้ก็จะลงปุ๋ยอันนั้นเนาะไอ้ปุ๋ยขี้ม้าเนาะไปเอาขี้ม้ามาเดี๋ยวโชว์ให้ดูเนาะพี่น้องก็แบบนี้นะคะ อันนี้ดิฉันก็หมักน้ำตำแยไว้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะหมักไว้ปีที่แล้วพี่น้อง อันนี้ก็จะขันหนึ่งขันหนึ่งกระบัวหนึ่งนะคะพี่น้อง ขันหนึ่งกระบัวหนึ่งแล้วก็คนน้ำให้เข้ากัน ผักเขาชอบมากนี่แบบนี้เนาะคนน้ำให้เข้ากัน ตอนนี้ดิฉันก็ใส่ใส่ปุ๋ยขี้ม้าไปก่อนนะคะพี่น้องอันนี้ก็ประมาณขันหนึ่งผสมด้วยปุ๋ยขี้ม้าไปด้วยอันนี้ปุ๋ยขี้ม้าไม่อยากเปิดเนาะพี่น้องนะไปเอามามาดูพามาดูใบแมงลักนะคะพี่น้องใบแมงลักก็เหมือนกันนะคะก็ดิฉันก็จะปลูกลักษณะนี้เนาะก็ค่อยดูไปว่าจะออกเป็นพุ่มแตกยอดสวยงามมานะคะมาเนาะพี่น้องเว้นระยะเอาไว้พรวนดินอย่างนี้นะคะอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะพรวนดินพี่น้องอย่าให้ดินแข็งเนาะถ้าดินนิ่มเขาเขาจะเดินรากเขาจะเดินสะดวกนะคะเป็นแบบนี้แล้วมาปุ๋ยเอาปุ๋ยมาโรยนะคะขี้ม้ามาก่อนประมาณสิบวันก็จะใส่ใส่น้ำตำแยนะคะ นี่ อันนี้ก็ ผักชีผักชีกำลังออกพี่น้อง
Kanssa.
มาดู มาดูผักคะน้าพี่น้อง วันนี้จะบอกสาธิตนะคะพี่น้อง
Puolitoista viikkoa, niin sitten saa leikata ekan kerran.
อันนี้ก็จะบอกว่าคะน้าดิฉันก็ใส่อันนี้นะคะเนี่ย
On vesipinaatti
เป็น
suomen kieltä, niin
เป็นแม่นตะนะคะ
Vesipinaatti.
อันนี้เป็นรั่วโมเนาะพี่น้อง
Pullo.
ไม่เป็นอันตรายต่อทรัพยากรเนาะ
Joo.
นี่นี่นี่
Kyllähän leikataan kanssa
เนี่ยนก
alhaalta.
ปลาเป็ดไก่ ลูกนี่นะคะพี่น้องลูกโลกเนาะ
Laaja katsoo
ไม่เป็นอันตราย
pannu.
แรงมากคือกลิ่นเนาะแม่นตาคือ ต้นสนเนาะพี่น้อง ต้นสนที่เขาเก็บกินกันเนาะ คนไทยที่ทำคลิปเก็บยอดกินกัน
Joo.
นี่ กลิ่นเขาจะแรงเขาเอามาทำ เอ่อเฟบเนาะ
Tuossa on,
เฟบซักผ้าพรมเนาะ
sitruunanlehteä kasvamassa. Joo, tai se on se, se taima, se on aika
อันนี้ก็ ช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนหนึ่งกับน้ำกะลอนหนึ่งแค่นี้ ผสมกับน้ำแล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็มา มารด ผัก รดผักนะคะไม่ให้
Juhannukseksi edes
นี่ ไม่ให้แมลงกินนะคะ
hyvin lähtenyt tuo jääkaapissa
ทุกเย็นเลยนะ แต่ห้ามรดตอนเช้านะพี่น้อง อันนี้คนฟินเนาะคลิปคนฟินเขาทำ ก็ ลอกกับคนฟินมาเนาะ YouTube <laughs> หลอกหลอกก็รู้อีกทีหนึ่งก็คนฟินแลนด์นี่แหละ นี่นะพี่น้อง ดูดู YouTube คนฟินแลนด์ <laughs> ก็ดีไปเผื่อมีคนไทยที่เขาบอกว่าแต่ได้ผลเนาะพี่น้องคะน้านี่ได้ผลมากเลย
Siirrettiin siitä ja sitten siirrettiin tuolta leukaluulta
เนี่ย แมลงไม่ค่อยมากิน แต่ว่าแมลงก็ไม่ตายเนาะพี่น้อง ก็มาดูแมลง <laughs> ตอนเย็นก็จะมา อย่างนี้นะ เขาจะมารอกิน
Rupeaa kohta kukki.
แล้วก็
Ei leikata kukka pois. Jaksaa
สเปรย์ฉีดไปเลยพี่น้อง ทำแบบนี้เลย สาธิตให้ดู อันนี้
Taas kaikelle.
อย่างนี้เลย
Joo.
เนี่ยแบบนี้เลยพี่น้อง จะได้ผลมากเลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้รั่วหมอนะคะไม่เป็นอันตราย มาฉีดเลยพี่น้อง บ้านเราไอ้ไอ้น้ำส้มอะไรนั่นอะไรฮะน้ำส้มควันไม้เนาะพี่น้อง อันนี้ คนฟินก็จะเอา มั่นตาไส้ปัว เนี่ย มันตาไส้ปัวนะคะพี่น้อง ที่ที่ซักพรมเนาะพี่น้องแต่ใส่ ใช้ใช้ได้ดีมาก <laughs> จะว่าพูดภาษา พูดภาษาลาวอีก ใช้ได้ดีมากเลยนะพี่น้อง ทุกเย็นก็ แมลงเขาจะมานอนเนาะมาหากินผักเราก็ รดอย่างนี้นะ เอาผ้าห่มผักเนี่ยเยอะมากเลยพี่น้อง ให้ดูเนาะ เขาจะมารอกินผัก ทุกเย็นก็จะมารดให้ทุกเย็นตอนเย็นๆเนาะเขาจะมาเข้านอนแล้วก็มากินผักด้วย รดอย่างนี้เลยพี่น้อง นี่ฉันก็รดอย่างนี้ให้ คะน้า ได้ผลมากเลยพี่น้อง ไม่มีแมลงกินคนฟินเขาบอกว่า ไม่เป็นอันตรายอะไรเอานี่แหละ ได้ผลจริงๆเลย นี่พี่น้อง เวลาเราปลูกข้างนอกเราจะได้กินผัก ต้องเอา นี่แหละไส้ปัวมั่นตานะคะ มาผสม หนึ่งช้อนโต๊ะ เนี่ยอย่าใส่เยอะนะคะแรงเพราะกลิ่นแรงมากแล้วเขาจะมีกลิ่นแบบ พวก พวกเออะไรแมลงไม่ค่อยชอบเนาะพี่น้อง เนี่ย เป็นอันตรายต่อ อันนี้เนาะเขาซักผ้าห่มไอ้ซักไอ้อะไร มัดตัว ซักไอ้ผ้า ไอ้อะไรคนฟินนั่นนะ มัดตัว ตามไอ้อะไรแม่น้ำคลองอะไรเงี้ยน้ำก็ลงนะแม่น้ำได้อะไรเงี้ย ไม่เป็นอันตราย มีลูกปลา มีลูกนก มีลูกต้นไม้เนาะ ไปดูเอาเองในช็อปนะคะ คะน้าได้ผลจริงๆถ้าปลูกเยอะๆเนาะข้างนอกเนาะบางคนบอกลงปลูกแป๊บเดียวนะ แมลงกิน กินหมดเลย เอาอันนี้ลองไปใช้อันนี้ดูนะคะ เวลาปลูกข้างนอกเราก็ต้องทำแบบนี้ให้ผักนะคะ กลางวันเขาจะร้อนจ้าเนาะพี่น้องทำเหมือนสเลนเนาะ กลางคืนเราก็ห่มให้ได้เนาะเวลาอากาศหนาวเราก็ อันนี้ เอาอันนี้ลงเนาะ ห่มผักให้ได้ พี่น้องมาดูผักกำลังงามเลย ได้สิบวันนะคะ อายุได้สิบวัน ลงดินเนาะพี่น้อง จากที่เราเพาะในบ้านนะ ประมาณยี่สิบห้าวันนะ เพาะในบ้านประมาณยี่สิบห้าวัน เราเอามาอะไร เอามา เอามาไอ้นั่นนะคะ เอามาเอออะไร ให้ปรับสภาพอากาศก่อนเนาะ ข้างนอกประมาณอาทิตย์หนึ่ง สิบวันอะไรเงี้ย ถ้าอากาศดีให้ปรับ ปรับอากาศข้างนอก เหมือนที่เหมือนที่คลิปดิฉันลงนะคะ นี่อธิบายไม่ถูก นี่ค่ะพี่น้อง นี่ ผักกำลังงามเลยพี่น้อง แมลงก็กำลังจะมากินนะคะเนี่ย เขารอที่จะกินละ ให้มาดูเนี่ย แมลงเนี่ย เนี่ยเล็กๆเนี่ยนะพี่น้อง ดิฉันก็จะรีบ รีบสเปรย์ใส่แล้วนะคะเนี่ย ไม่ไหวละ ทุกเย็นต้องรดนะคะ ถึงจะได้กิน ถ้ารด ถ้าอยู่ข้างนอกแบบนี้ ให้มาดูนี่แมลงอย่างนี้แหละพี่น้อง มารออาหารเต็มเลย เขาเพิ่งมาเนาะพี่น้อง ตอนแรกก็ยังไม่มา ตอนนี้โอ้โห อากาศร้อนมาเต็มเลย นี่ เต็มเต็มเต็ม พี่น้องเล็กเล็กเล็ก แต่ว่าใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง ผักก็ไม่ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยนะ พี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ดูคะน้า พี่น้อง คะน้า อีกสิบวันก็จะได้ผัดคะน้าหมูกรอบแล้วพี่น้อง กะเพรา คลิปจะยาวเกินไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต้องไป รีบตัดผักบุ้งก่อนให้เขา จะได้แตกเดือนหน้าจะได้ ต้นอวบๆใหญ่ๆนะคะพี่น้อง นี่ จะตัดเลยนะคะ ดิฉันไม่เสียดาย ตัดเลย จะเอาต้นใหญ่กว่าเดิม อวบกว่าเดิม นี่ นี่พี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ